สวัสดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นคลิปที่ว่ามาดูกันว่า มันลงจบหรือยังนะ ที่จริงมันก็ ออกจะดูยากสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ว่าไม่ได้ อัดคลิปมานานเนาะทีนี้ก็มาดู BTC กันก่อนครับ BTC ตอนนี้นะครับก็ดูได้2แบบนะครับ อย่างที่บอกไป ในวันก่อนนะครับ แบบแรกนะครับก็ ดูได้เป็นแบบนี้นะฮะ ก็เป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ก็กลายเป็น 1 นะครับ แล้วก็ลง 2 นะครับ เนื่องจาก 1 2 ตรงนี้มันลงลึกนะ ทีนี้ก็ คิดว่านะครับ เป้าในการลง 2 ครั้งนี้ก็คือ แถวแถวนี้นะฮะ 1 เป้านะครับ แล้วก็ อีกเป้าหนึ่งก็จะเป็น ข้างล่างนี้นะครับ ก็น่าจะ ลงมาได้ ถึง 10,000 นึงเลยนะ อาจจะเป็นเป้าแรกนะครับ เป้าแรกก็อยู่ระหว่าง 28,000 ตรงนี้นะครับ กับ 17,000 ตรงนี้นะ แล้วก็เป้า2ก็ตั้งแต่ 17,000 จนถึง 10,000 ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือถ้าเกิดเรามองว่า 1 2 3 แล้วก็ลง 4 ขึ้น 5 จบแล้ว แล้วก็ลงต่อนะครับ แบบที่2นะ แบบที่2ก็คือแบบนี้ ก็จะ คิดว่านะ 1 2 3 4 5 ไป 5 ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 1 2 3 ยักษ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะลงมาทำเป็น A ขึ้น B นะครับ แล้วก็ลง C นะ ลง C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็น B ตรงนี้นะครับ ก็ ตาลากฟิโบไปตรงนี้นะครับ เป้าของมันก็ น่าจะอยู่ที่ 100 ถึง 123.6 ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ ต่ำสุดน่าจะสักประมาณ 19,000 20,000 ตรงนี้นะครับ กับ มาถึงเป้ามาแล้วก็คือ 28,000 นะครับ ตรงนี้นะ ก็อาจจะเป็น C ตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันมีสัญญาณอะไรไหมนะแล้วก็ ลองกลับไปดูที่รายวีค ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เป็นแบบ 3 4 นะ A B C ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 4 นะครับ เอา4มาตั้งไว้ตรงนี้นะ ถ้าเราคิดว่าลงมา4แถวนี้นะครับ นี่คือเป็นสมมติฐานแรกนะครับก็คือตอนนี้เป็นเวฟ3 4นะครับ สมมติฐานที่2นะครับตอนนี้ เป็นเวฟ1 2นะฮะนี่ครับ1ลง2นะนี่จะลงลึกหน่อย หรือว่าอาจจะลงมาที่เป้าแรกประมาณ 20,000 ตรงนี้หรือว่าเป้าที่2ประมาณ 10,000 ตรงนี้นะครับ ส่วน อีกแบบนึงก็คือเป็น3 4นะครับก็น่าจะลงมาถึงเป้าแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันมีสัญญาณอะไรอยู่หรือยัง ถ้าไปดูที่รายวีคเนาะ ก็ RSI ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูที่ ราย day นะ ราย day นะครับก็จะมีสัญญาณเล็กๆตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ เล็กตรงนี้ ก็เห็นว่าวันนี้มันก็เลยทำการดีดไปนะ เพราะมันมีสัญญาณตรงนี้นะครับ อ้าวแล้วทีนี้สรุปว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเราจะเล่นกันยังไงนะ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะรอสัญญาณซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อด้วย CDC ของลุงโฉลกหรือว่าอิชิโมกุนะครับเป็นสัญญาณซื้อตรงรายวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Bitcoin นะถ้าเกิดว่าใช้อิชิโมกุมันก็ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ 66% นะครับความแม่นยำถ้าเกิดว่าเป็น CDC นะก็ 41% นะ แสดงว่าอิชิโมกุก็ แม่นยำดีนะครับลองดู ของอิชิโมกุตรงนี้นะ ถ้าเป็นของ CDC ตรงนี้จะ ขาดทุนรัวๆเลยนะครับแต่ว่าของอิชิโมกุตรงนี้ขาดทุนไม้เดียวนะ ก็ตรงนี้ใช่ไหม ขาดทุนมันหลอกไปครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณ 5% เองนะ ฉะนั้นผมก็จะดูอิชิโมกุเป็นหลักนะครับตอนนี้ผมก็ ถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ สะสมนะครับก็ถือว่าซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เอาไว้เทรดนะครับผมก็จะรอก่อนนะ รอก่อนเพราะเห็นว่ามันก็ยังห่างกับ เมฆสีแดงนี้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็แต่ว่าโดยในความเป็นส่วนตัวนะ เมื่อเราไปดูที่เหรียญเล็กๆนะ เช่น เดี๋ยว ปิด นี้ไปก่อนแล้วกัน ดู LTC นะครับLTC นี่เป็นเหรียญเก่านะครับ แล้วก็มันก็ พิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันไม่ตายง่ายๆเหมือนกับลูน่านะฮะ ถ้านับเว็บดูนะครับ ตอนนี้ LTC นะลงมา ถึงเป้าต่ำสุดแล้วนะครับ ก็คือลงมา อยู่ที่ 94.2 แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ ถ้า reference จากพวกเหรียญเล็กๆนะครับ BTC ก็น่าจะจบได้แล้วเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหรียญเล็กมันก็ลงไปสุดๆแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะดูเหรียญลิงก์บ้าง ลิงก์นี้ก็พิสูจแล้วนะครับว่าเป็นเหรียญที่คงทนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับลิงก์ก็ ลงมา ถึงเป้าสุดๆแล้วครับ สามารถลิงก์ยังลงได้อีกไหมก็ยังลงได้อีกนะ ลงได้อีก แต่ว่าก็ลงมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ BTC ไม่ ลงไปอีกก็ลงไปไม่เยอะแล้วเนาะ คิดว่านะครับ หรือว่ามันนั้นก็พอแค่นี้ว่าจะลงไปอีกนิดหนึ่ง จะประมาณอาจจะเป็นสัก26อะไรนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น B ใช่ไหม เอาเป็นแบบรายวีคเนาะ ก็มีสิทธิ์ลงไปได้นะครับ สักนิดหนึ่งนะสักประมาณ ผมให้แต่แถวนี้แล้วกัน สัก20,000นะครับถ้าว่ามันเป็นเว็บ B นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเว็บ2ก็ลงไป ได้ 17,000 เลยนะ จะเป็น 20,000 17,000 แถวๆนี้นะครับ แต่เมื่อเราไปดูที่เว็บ ของพวกตัวเล็กๆนะมันก็ลงสุดหมดแล้วนะ ก็มีความเป็นไปได้ว่า BTC น่าจะจบแล้วใกล้จบแล้วนะครับ เหรียญ XRP ก็ ลงได้อีกนะครับอาจจะลงมาแถวๆ แบบนี้นะ XMR นะครับก็เป็นเหรียญที่มี ระยะเวลานานแล้วเหมือนกัน 1 2 1 2 XMR ตอนนี้ก็มาแย่ลงมาที่ เป้าแรกแล้วนะครับ ที่ 78.6 88.7 ก็ ลงมาทำ12แล้วนะครับ แต่ว่าก็ สามารถที่จะลงต่อได้ไปจนถึงตรงนี้ แล้วทีนี้จะเล่นยังไงนะครับ ก็สำหรับผมก็ตามสัญญาณนะครับ สัญญาณตัวไหนก็จับสัญญาณตัว แม่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือของ BTC เนาะ ถ้าใครเล่นของ CDC ใช่ปะแบบนี้ใช่ไหม นี้ผมก็ค่อยซื้อนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเล่น อิชิโบกุนะครับ ก็ มันก็ยังไม่มีสัญญาณซื้ออยู่ดีนะครับ แต่ว่ามันมีสัญญาณดีด RSI วันนี้นะครับ เมื่อมีตั้งแต่วันไหนอะมีตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวันที่ 28 แล้วนะ มีตั้งแต่วันที่ 28 แต่ว่ามันก็ต้องไปชนแนวต้านอีกเยอะนะครับเช่นแนวต้านที่ราคา 33K ตรงนี้เนาะ โอเคครับ ฉะนั้นก็ ถามว่าแนวโน้มก็ผมคิดว่าก็ยังเป็นแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น wave B ซะมากกว่า น่าจะเป็น wave 2แต่นั่นนะครับ เราก็จะไม่เดาตลาดนะครับ ผมก็จะรอดูสัญญาณของ indicator ที่เราใช้กันนะครับ ก็ น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วนใครจะเก็บก็ถือว่าเป็นจุดเก็บที่ดีนะ เก็บไว้ยาวๆนะฮะ แล้วตอนลงปีก็ค่อยเก็บเพิ่มนะครับสำหรับ BTC นะครับ เหรียญอื่นเนี่ยผมไม่ แนะนำแล้วกันนะครับ แนะนำเฉพาะ BTC อย่างเดียวนะครับ ขนาดเหรียญ ETH ผมก็ยังไม่แนะนำเลยนะ เพราะ ETH มันชอบเปลี่ยน บ่อย จาก Proof of Work ก็กลายเป็น Proof of Stake แล้วนะครับ แต่ว่า BTC มันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นแบบนี้มาอย่างยาวนาน โอเคนะครับ วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ